โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย พบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็แปดโมงแล้วมื้อนี้โดย โดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่ามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ก็ทางสร้างเพิ่นก็มาแล้วตอนนี้ โดย เข้าไปเบิ่งกันเลยบัดนี้ ว่าสิเป็นจังไดเพิ่นเฮ็ด อันใดต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย เห็นอันเขิงทรายเพราะว่า ทรายอยู่หันมันหมดแล้ว แบบ เขิงเอาอัน บ่ให้มีขี้หินหรือว่าไม้นี่แหละ แบบไปปดโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เทียนตัวที่เขิงไว้บ่
ลบนี้ดังเขาจะเล่นนี้นะลบ ลบไปคน
อืม เพิ่นเริ่ม สบายดีฮัม เฮ็ดหยังอันนั้นนะ
มาดีทำทำหนัง ทำน้อยทำไง
<laughs> ทำน้อง เออเนี่ยได้ก่อนนี้เขาลืมอีกเลย
เป็นไง
อันนี้เลย
เป็นไง
เอาปูนใส่อันอันนี้นะ
โบกเสาโบกเสา โบกเหลี่ยมเสาเด้อ
พวกเหลี่ยมเสา
มันจับเหลี่ยมแล้วว่านี่เพิ่งโบกมานี่
เออเมื่อวานนี่แหละจับเหลี่ยม
เออ
มื้อนี้ละโบก
มือโบก โบกเหลี่ยมเสาคือว่าเรียบร้อย
โอ้ยมันแตกมันบ่ได้น้อยน้ำเจ้าเด้อ มันเป็นโยงได้
ยังบ่ได้น้อย
เดี๋ยวฮะ นี่ เนี่ย
อืม
อีกเลย สร้างนิสัยเพิ่นบ่ได้ดีคือหน้าตาได้ แน่นอนบ่ หน้าตาเห็นเห็นหน้าตาดีๆคือนิสัยบ่ดีแล้วเนาะ
หมอนกองแฮเป็นหมอน ฮะ
บ่
ตัวมองเนาะ
เออ
ตัวยังบ่เป็น
มันละสิซื้อเอง โอ้ยบ่เป็นอันนี้สิซื้อเอง โอ้ยอย่าไปถามมองสองแสนปลาย ไปกับแซงมื้อนั้น ก็เลยพากันไปใส่อยู่บึง ไปเขาก็แล้วแต่ห้อยขึ้นขึ้น
ก่อยปูน โบกเหลี่ยมเสา
ซื้อไปพวกกัน
โอ้ยเสือข่อย
จับกลางไว้สมอง
ลืมเสือไว้อยู่นี่
ตัวเป็นรถไปควงแรง ได้ควง หาปลาแรง เดี๋ยวเล่นเนาะ
เอาใส่กันไม่เท่าไม่เท่าที่ว่าว่า
โดยพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ ถูบเรียบร้อยถูบเมื่อวานแม่แสงเว้าพิษแล้ววันนี้ทั้งน้องแหลก็ได้สบายดีน้องลิน
ของคิดมัน ใช่ที่สามปี มันตัวแท้แต่ตัวใหญ่
<laughs> กาทาเบิ่งอันแม่แสงเพิ่น สิโทวน ให้เข้าเจ้ามาส่งดินบ่แม่นทรายทั้งน้องแหลก็ คันเสียเอาดินใส่ระยะมันบ่เจ็บยานมันบ่นั่น ก็เลยมาถูบให้มันเป็นก้อนมนๆ แบบเป็นก้อนน้อยๆนั่นแหละ เด้ข้างนี้กะ เมื่อวานนี้ทั้งน้องแลอันถูบในอัน คลิปกะ น้อยเดียวหนึ่งเจ็บแขนแบบอัน ถูบอันนั้น ถูบแห้งเติบเพื่อสิแตกอะ กินน้ำอ่ะ สบายดีน้องละน้อย
สบายดี
<laughs> อ้าตัว ท้องฟ้าก็ได้ สบายดีแม่
สบายดี
หืมหดน้ำก็ได้
ก็ไม่ได้เปิดทีวะ
ไม่ใช่
ไปพูด
นี่ประเทศมัน
ฮะ
นี่ประเทศมัน
เออ
พวกสีลาวเนาะ
หืม
อยู่มันเบิดเลย คำหนึ่ง มีครับ นี่เป็นน้ำ
ไปชอบอาจารย์ มาปู ใจสองคนเนาะ
อ่า
มาเนาะ
นี่ อ่าตาตา
โอ้ยไปเนาะ
ฮอนเด้ฮอนเด้
อ่อนใจจะเป็นยังไง
เขาไปอันนั้นข้างในแบบนี้
ใจแหละใจเด้อ
โอ้ยมันเสียบ่
ถ้าสิว่าเขาเคิงม่าน เรียบร้อยก็เบิดแล้วยังน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปตักได้ก็ได้อยู่ดอกประมาณสองสามโลนี่แหละ คันตักแบบเล่มอีเด้รอ ยังแต่ตัวนี้มาอัน เคิงเอา เอาแยงเคิงเอาเด้ แยง เคิงบ่รู้ว่าอิหยังก็ ห่อนโอ้ยเนาะห่อนห่อนก็ว่าครึ่งแม่ไปเตาถ่านอยู่บ่มื้อนี้เอาจักว่ะ
เฮ้ยไปชมท่า ช่วยลินไป
โอ้ดินผม
แต่ขี้เท้านั่นแหละ
เอาดินผมเลยให้กินแล้ว
อืมมีแต่เสียงหมาแบบนี้
ไปมันเริ่มมาเผา การเอาหมูไว้ให้นอนแล้ว
นี่เนาะโบกทั้งทึง
หกตึ้งหกลุมหกลุมหกตึ้ง
<laughs> โบกเหลี่ยม เหลี่ยมเสา
เรื่องเสาแล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยที่เห็นอันใดต่อวันสิก่อห้องนะบอก
จังว่าคุณมาท่านไว้เลย
อ่า
ถวายสื่อไว้เลยว่าท่าน คุณมาท่านบอก
ทางเมืองก่อนเนาะ
อืม
ไฟก็สิหมดแล้ว
ได้ของนี้แล้ว
นั่งแต่โตนั่นแหละ โตมันบ่งาม โตมันยังบ่ได้อัน
เรางามเลยพอ
ยังบ่ได้หยัง ยังบ่ได้ฮ้อนโอ้ยเนาะ มา เก้าโมงตอนนี้ ไวรีเวลานี่ก็ได้
เวลาก็มีการรอคอยผ่านแล้วหนาวเลยอยากหาย
นี่
ว่าบอกสิสอนเนาะ ตบปากบาดมือหายเนาะ หมอนี่น่ะขอไปเอาเกลือมาจับ
ท่านได้แกะอันนี้ก็ เพิ่นนั่น เทตั้งแต่มือที่ว่าอัน โบกแล้วพุ่นแหละโบกอันพาเอาแล้วพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางหลังนี่ก็ได้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิอัน เก็บแป้นนี่มาไว้ทางฝา ผมอยากหกหกแน่ทางหลังนี่จ้ะ
นี่อยู่ในกระเป๋า นี่ยิ้ม ไปบ่อย ไปฮักขิงปะ
สบายดีน้องดีนะ สบายดีล่ะ
สวัสดี
อึ๊บ ไอ้นี่นะ
คนบอกไหวปะ
โดย จะเป็นก้อนนี่บ่ถูกดอกเพราะว่า ฉันได้ใช้ ยังได้ใช้อยู่ นี่เอาไปถูกรถ กับก้อนยัง อึ๊บ เกิดภายในลิ้นเกิดเจ้าวะล่ะ
อืม
มาพี่ อย่าปากตรงนี้อย่าปากละ
บ่เห็นเลยนะอารมณ์สองหน่วยเลยอารมณ์หนึ่ง
คนจุดขี้เหนียวกันใหญ่มาพี่ได้ มาพี่
ไม่ได้ลง โอ้ยเป็นยังไง
ช่วง เลย ออกมาทูทางนอกแล้วบัดนี้ <laughs> กี้นี้เห็นทูอยู่ในเทิงนี่ค่ะ โดยเนาะแดดก็เริ่มออกแล้วบัดนี้ สวยแล้ว โดยพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน มื้อนี้ก็มานั่น มาโบกเหลี่ยมเสา โดยจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีทุกๆท่านที่ซอยน้องแหล่เข้ามาเด้อ เรื่องเฮือนเรื่องซานนี่แหละก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความขายอย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยโดย เฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้เจริญเจริญเด้อเฮงเฮงลำลำรวยรวย เด้อสาธุโดยจากคลิปนี้ทั้งน้องแหล่สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บอกความโฆษณาจากคลิปนี้ขอไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี